บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้ก็มาถึงอีกประเด็นหนึ่งแล้วที่พี่น้องอยากรู้สงสัยประเด็นนี้ผมก็สงสัยบ่
ครับ
เพราะว่ามันเราว่าเป็นเรื่องไกลตัวอาจจะไม่ไกลเกิดขึ้นแต่เมื่อเป็นประเด็นทางศาสนาเราต้องหามาตอบให้นะครับ
ครับ
เมื่อพี่น้องถามมาผมก็ต้องมาถามบาโบ ประเด็นมีว่าเนื้อกุดบ้าน มีผู้ชายคนหนึ่งทำกุดบ้านไว้ส่วนหนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ก็เฉียดไอ้เรียบร้อยหมดแล้วก็มานั่งแรกก็แบ่งกองอย่างนี้เอิญว่าเป็นลมเสียชีวิต
อ่า
ทางแต่เนื้อนั้นยังเป็นของเขาอยู่เลย
ครับ
ถึงอยากสวัสดิ์เนื้อกุดบ้านแต่ว่าเป็นของซิมาตีนี้
ครับ
จะเป็น อ่าก็เรียกว่าสกาไม้หรือว่าให้จัดการเผื่อสำหรับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ให้บาบอกอธิบายเพราะว่าประเด็นนี้ผมรู้สึกว่าละเอียดและก็อยากที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าตักเดียวแล้วเพื่อว่ามี
ครับ
นะครับบาบอกอธิบายผม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะด
ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์บางอย่างนะเป็นประเด็นที่ว่าสวยงามมากๆนะเนี่ย
ใช่ผม อืม
คือนายโกนางโคก็ไม่ว่า
ครับ
นะพอก็เฉียดกุดบันปันโกงนี่บางใจ
อืม
บังเอิญจามันตายลงเสียชีวิต
ใช่ครับ
เนี่ยเสร็จแล้วเนื้อกุรบันดังกล่าวนั้นพี่น้องถามว่าตกเป็นมรดกไหม
เนื้อ ใช่
พอเป็นมรดกเป็นสากานี่ไม่ใช่ใครได้กินนิดฟูสูดุดสูลุดสูมุนว่ากันไปอาสบะ
อืม อืม
เป็นสากาไหมถ้าเป็นสากานั้นก็จะราแบ่งไปตามหลักการมรดก
ใช่ แบ่ง อืม
แต่ถ้าไม่ใช่ จะทำคือ
อีตามปือ
อ่านี่
อืม
ประเด็นดังกล่าวนี้พี่น้องครับ ผู้ที่ทำกุรบันดังกล่าวพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นกุรบันเทวาดิบหรือสุนัตเหมือนกัน
อืม
กุรบันเทวาดิบก็คือโดยการตีนาซาบุญบาน หรือตะเย็นเหมือนเราเคยพูดกันมาแล้ว
ใช่ใช่
อ่าหรือกุรบันที่สุนัตก็ไม่ว่าเมื่อเขาเสียชีวิตลงนี้เนื้อกุรบันดังกล่าวบางอย่างจะไม่ตกไปเป็นมรดกพี่น้องครับ
อืม อืม
ไม่ตกไปเป็นมรดกอันบางอย่าง
อืม
ก็คือพวกวาริสไม่สามารถครอบครองเนื้อดังกล่าวนั้นได้บนหนทาง มีเละที่สมบูรณ์แบบ
อืม
แบบครอบครองสิทธิโดยมรดกอนุญาตให้ขายหรืออื่นๆอันนี้ไม่ใช่พี่น้อง
ไม่อ่า
คือเล่นง่ายๆว่าไม่ตกไปเป็นมรดก
อืม
และวาริสจะครอบครองบนหนทางมรดกก็ไม่ใช่
อืม
แต่พวกวาริสพี่น้องครับมีสิทธิในการจัดการบริหารเนื้อเนื้อดังกล่าว
อืม
ได้สิทธิ์เพียงจัดการบริหารไม่ใช่
จัดการบริหารครับผม
จัดการบริหารแทนจากคนตาย
จากคนตายอืม
อ่านี่พี่น้องครับจัดการบริหารแทนจากคนตาย
คือพูดง่ายๆคือว่ามาแบ่งแจกง่ายเต้นคนตายมันนั่นนะครับ
อ่าหนึ่ง
อืม
จัดการบริหารแทนจากผู้ตายนี่พี่น้องครับหนึ่งก็คือห้ากุรบันของผู้ตายเป็นกุรบันเทวายิบไม่ใช่
อ๋อครับ
ถ้ากุรบันที่วาญิบนี่บางใหญ่
อืม
ถ้าเจ้าตัวมันยังผู้ผม
ก็ต้องหายกับ
ปากีตมิสกินทั้งหมด
ไปก็ไปเกณฑ์ทั้งหมดเลยครับ
เพราะฉะนั้น ผู้วาริสพี่น้องกับพวกวาริสก็ต้อง
ทำบรรณาแล้ว
อ่า
อืม
กุรบันทั้งหมดที่วาญิบของผู้ตายพี่น้องแจกจ่ายกับปากีตมิสกินทั้งหมด
อ่า ปาเกตมิสกินอันคือกุรบานวาญิบ
อ่า
ครับ
สองหากกุรบันผู้ตายเป็นกุรบันที่สุนัต
สุนัตครับ
อ่าดังนั้นหากผู้ตายไม่ได้แจกเนื้อให้ปากีตมิสกินที่มันใช่
อืมยังไม่
พอได้โกงมาเลยปั๊บตายเลยพี่น้อง
อืม
อ่าไม่ได้แจกที่
อ่า ไม่ได้ไม่ได้ให้เขาที่อ่า
อ่าอันนี้วาญิบบนโบวาริสนี้
อืม
เอาเนื้อนะสักก้อนหนึ่งที่ว่า พาไปแจกจ่ายให้กับปากีตมิสกิน
ฟาเกสมิสกินอืม
ซึ่งเนื้อส่วนที่เหลือนั้น <coughs> โบวาริสก็สามารถที่จะ กินกันได้นะฮะดียอกันได้
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นหน้าที่ของวาริสพี่น้องคือจัดการบริหารแจกจ่ายเนื้อกุรบันและรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเชือดสัตว์กุรบันดังกล่าว
อืม
ก็คือ มาบริหารเนื้อกุรบัน ถ้าหากว่า ผู้ตาย แจกไปเลย
ครับ
ให้กับปากีตมิสกิน
อืมครับ
ก็ไม่ผือส่วนที่เหลือก็ก็กินกันได้
จะกินกันได้อืม
อ่ากินกันได้ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้แจกที่
ก็วาญิบ
อ่าโบวาริสนี่ก็จำเป็นจะต้อง
ต้องต้องแจกง่ายกับฟาเกสมิสกิน
แจกให้กับปากีตมิสกิน
อืม
ทำไมบางใจสาเหตุที่ว่าวาริสไม่สามารถรับเนื้อกุรบันดังกล่าวได้เนี่ย
ครับ
บนหนทางเป็นมรดกนั่นนะ
ครับ
เพราะสัตว์กุรบันดังกล่าวพี่น้องครับเมื่อถูกเชือดแล้วนี่จะกลายเป็นมิเลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
นี่คล้ายๆกับวากับเหมือนกันเลยไม่ใช่
อืมอืมใช่
พอวากับปั๊บพี่น้องกลายเป็นวากับมินกุลลิลละกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
เช่นเดียวกันสัตว์ที่ท่านนะกุรบันพี่น้องครับนะพอหลังจากที่เชือดแล้วเนี่ยแล้วเชือดแล้วนี้ ตกไปเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่เป็นมีเละกรรมสิทธิ์ของ เจ้ากุรบันนั้น
จากกุดบันเลยอืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันใช่กุรบันที่วาญิบไปเลยไหม
อืม หมด
มีเละของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ผู้ที่มีสิทธิ์ที่รับประทานก็คือปากีตมิสกิน
อืม ปาเกตมิสกินอืมจากกองมันโอเค
เจ้าของมัน อ่าเนี่ย นี่แหละพี่น้องที่เขาเรียกว่าสัตว์กุรบันนี้เฉียดเพื่อตะกอรูบันอิลัลลอฮ์สร้างความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
อ่ะทั้งหมดนี้อิบารัตมันยืดยาวบางใจ นะไปเลยได้จากหนังสือปัตตวาอัสซุบากี เล่มที่หนึ่งหน้าที่สองร้อยเก้าสิบและถึงสองร้อยเก้าสิบเอ็ด
อืม
อาเลกาฟัตวาฟิกิยานกุบรอของอิบนุฮะยานอันไฮตามีพี่น้องเล่มที่สี่หน้าที่ สองร้อยห้าสิบสาม กิตับนิฮายอเล่มที่แปดหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองพี่น้อง อืม เนี่ย ซึ่งอิบารัตทั้งหมดนี่มันก็ยืดยาวบางใจนะผมก็ไม่ต้องอ่านเลยนะ
ใช่ ไม่ต้องอาจ่าย
นะพี่น้องลบไปดูได้
เราไปดูในในกิตาบได้นะ
กิตับดังกล่าว
บอกก็บอกบอกหน้าบอกเจอกิตาบไปเลย
ครับ
ครับเพราะว่ามันก็ยืดยาวนะ
ครับ
ก็พอสรุปได้ง่ายๆว่า เมื่อ คนทำกุรบาน เฉียดเสร็จแล้วยังไม่ทันได้จัดการได้ที่อะไรก็เสียชีวิตก่อนก็ตั้งว่าเป็นกุรบานวาญิบ ว่าก็คือว่าพี่น้องนี่ก็มอบให้กับ อ่าฟากิรมิสกิน
ครับ
แต่ถ้าเป็นกุรบานสุนัต แล้วก็วาญิบว่าต้องให้กับฟากิรมิสกินสักก้อนหนึ่งที่เหลือก็เอามาจัดการกิน
ครับ
นะ ก็ผมเลยเลยก็คงไม่ไม่ซับซ้อนเท่าไรแต่ว่าเป็นน้ำน้ำมันสวยสมควรจะเรียนรู้ไว้นะครับพอฝากทิ้งท้ายคลิปนี้ครับผม
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับนะก็สรุปได้ว่า ถ้าหากเจ้าของกุรบานเสียชีวิตลงพี่น้อง
ครับ
นะโบวาริสนี้ รับช่วงในการดำเนินการจัดการต่อ
จัดการครับ
นะแต่ไม่ใช่นำมาแบ่งมรดก ปันพากันไปครอบครองไม่ใช่
ไม่จ่าย
เพียงแต่มาเป็นผู้
บริหารจัดการ
บริหารจัดการเนื้อกุรบันต่อแทนจากผู้ที่ตายเท่านั้นเองเพราะจริงๆแล้วเนื้อกุรบันพี่น้องครับอุดฮิยะห์นี่เป็นมิลิกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
แทนจาก ครับผมครับ อัลลอฮฺซุบฮานะ